สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจประจำวันที่ 7 เดือนมีนาคมนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ยจะเป็นตัวเลขระดับที่ 2 นะครับผมไม่ได้มีความรุนแรงเท่าเมื่อวานหรือวันศุกร์ครับจะเป็นตัวเลขที่รายงานประจำในทุกๆสัปดาห์ก็คือผู้ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานพอเรามาดูแล้วเนี่ยตัวเลขกลับพบเจอว่าคาดการณ์กับครั้งที่ผ่านมานั้นออกมาเท่ากันเลยแล้วในหลายๆตัวก็ออกมาในลักษณะที่ใกล้เคียงกันแต่ถ้าหากว่า จะต้องเลือกตัวเลขที่มีความสำคัญมากที่สุดเลยในบรรดาพวกนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวหมวดหมู่ตลาดแรงงานก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะมาดูกันที่ตัวเลขของ Non-Farm Productivity ผลิตผลตัวนี้คาดว่าเป็นยังไงคุณครับคาดว่าจะออกมาชะลอตัวลงนั่นแปลว่าอะไรแปลว่ามันจะสามารถหนุนให้ราคาทองคำขึ้นต่อได้เล็กน้อยต้องใช้คำว่าเล็กน้อยก่อนนะหลังจากนั้นทุกก็จะมาเจอข่าวของ ECB Press Conference ครับจะเป็นการแถลงการของทางฝั่งธนาคารกลางสหภาพยุโรปจากก่อนหน้านี้ในช่วงเวลา 2:15 น.ที่จะมีการประกาศอัตราดอกเบี้ยคือตอนนี้ตลาดเนี่ยคาดการณ์กันเอาไว้นะครับอย่างที่กระผมได้แจ้งไปว่า ECB นั้นน่าจะยังคงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้ที่เท่าเดิมการปรับลดดอกเบี้ยในครั้งแรกจะมาในเดือนพฤษภาคมครับดังนั้นการประชุมนโยบายในครั้งนี้คาดว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะยังคงเหมือนเดิมอาจจะมีการส่งสัญญาณเพิ่มเติมนะครับว่า ทางฝั่งของ ECB จะยังรอดูตัวเลขเศรษฐกิจที่จะได้รับเข้ามาในอนาคตเหมือนที่ประธานเฟดได้แถลงเอาไว้ในคืนที่ผ่านมาเลยครับคือพูดได้ง่ายครับอย่างที่นักลงทุนได้รู้กันดีครับว่าเรทอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหภาพยุโรปถ้ามันไม่ได้มีเหตุการณ์จำเป็นอะไรมากจริงๆเนี่ยจะคล้ายกันเลยครับกับทางฝั่งของแคนาดาในวันที่ผ่านมาที่กล่าวไว้นะเมื่อวานนี้ประกาศดอกเบี้ยของแคนาดาเขาบอกว่าเรายังไม่มีแนวโน้มในการลดดอกเบี้ยนะครับจริงๆแล้วพวกนี้เนี่ยก็รอทางฝั่งของอเมริกาขยับขยายอยู่ครับเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันจะไปในทิศทางที่คล้ายคลึงกันเนื่องจากว่าเป็นประเทศคู่ค้าสำคัญดังนั้นถ้าถามว่าแล้วถ้าประกาศคงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้เนี่ยคุณครับแล้วจะเป็นยังไงจะแยกออกไป2กรณี 1 คงดอกเบี้ยและยังไม่ได้ส่งสัญญาณว่าจะลดดอกเบี้ยอย่างแน่ชัดแบบนี้จะไม่ค่อยมีผลอะไรกับตัวยูโรมากถ้าเกิดว่าขึ้นก็ขึ้นนิดหน่อยสำหรับตัวของ EUR USD แต่ถ้าเกิดว่ามีการส่งสัญญาณว่าคงดอกเบี้ยนะและก็จะมีการลดดอกเบี้ยในอนาคตนี้เกิดขึ้นมีการระบุถึงจำนวนครั้งเลยแบบนี้จะเป็นลบต่อตัวของ EUR US ดอลลาร์ครับมีโอกาสที่จะหนุนให้ดอลลาร์และก็กลับมากดดันราคาทองคำอีกครั้งหนึ่งทีนี้พอเราพูดถึงการกดดันราคาทองคำเนี่ยนะครับคนก็จะมองแล้วว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้เนี่ยคือทองมันจะกลับไปเป็นหน้า sell ไหมคำตอบเนี่ยชัดเจนตายตัวเลยว่าไม่นะครับเพราะว่าทองจะได้รับผลกระทบจากข่าวดังกล่าวเนี่ยแค่ระยะสั้นๆเวียงอยู่ในกรอบอาจจะย่อได้อาจจะขึ้นได้แต่จะไม่ได้รุนแรงมากมายเท่าไหร่เพราะว่าเหตุการณ์ต่างๆมันเป็นแบบนี้มาโดยตลอดครับนักจุดครับสำหรับพวกตัวเลขอัตราดอกเบี้ยของประเทศอื่นๆนะ คุณครับแล้วตอน4 ทุ่มล่ะจะยังไงดีครับเนี่ยประธานเฟดมาอีกแล้วเราจะต้องชนข่าวกันไหมคำตอบคือไม่ต้องครับผมเพราะว่าลักษณะเดี๋ยวจะเป็นการแถลงคล้ายๆกับเมื่อวานที่ผ่านมาเลยอ้าวแล้วเขาจะพูดซ้ำทำไม2รอบครับเขาไม่ได้จะพูดซ้ำ2รอบนะครับเพราะว่าคณะกรรมการนั้นคนละชุดกันครับนักลงทุนเมื่อคณะกรรมการคนละชุดกันแล้วก็เลยต้องมีการกล่าวแถลงด้วยกัน2รอบส่วนคำถามใดๆก็ตามแต่ที่ประธานเฟดจะโดนหนึ่งคำถามเนี่ยก็มักจะเป็นคำถามที่คล้ายๆกับเมื่อวานที่ผ่านมาอย่างเมื่อคืนที่ผ่านมาตลาดก็ได้รับรู้รับทราบแนวโน้มและสิ่งต่างๆที่อยากจะรับรู้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเช่นแนวโน้มในการลดดอกเบี้ยจะมีไหมประธานเฟดก็ตอบไปแล้วแล้วแนวโน้มที่ว่าคุณจะคงในส่วนของตัวอัตราดอกเบี้ยนโยบายแบบนี้ไปอีกนานเท่าไหร่ก็ตอบไปแล้วคือพูดง่ายๆว่าประเด็นหลักๆเนี่ยทางคุณลุงเจอโรมพาวเวลเนี่ยได้ตอบไปทั้งหมดแล้วนะครับผมแล้วก็ปิดท้ายวันในช่วงประมาณสัก 5 ทุ่มครึ่งคุณเมสเตอร์นะครับจะออกมากล่าวคุณเมสเตอร์ลอเรต้าเมสเตอร์เนี่ยเพิ่งจะกล่าวไปในคืนที่ผ่านมาคณะกรรมการเฟดกล่าวไปหลายคนเลยนะครับในช่วงของคืนที่ผ่านมาโดยส่วนใหญ่ต้องบอกกับนักลงทุนแบบนี้นะว่า ยังไม่ได้มีใครอยากจะสนับสนุนการลดดอกเบี้ยขนาดนั้นจะมีบางท่านเนี่ยที่พูดว่าปีนี้เนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะมีการลดดอกเบี้ยแค่ประมาณครั้งเดียวนะครับต่างจากที่ตลาดมองเอาไว้นะตลาดมองเอาไว้เนี่ยประมาณ 2-3 ครั้งเลยในปีนี้ดังนั้นถ้าจะให้พูดถึงภาพรวมคณะกรรมการเฟดท่านอื่นเนี่ยยังไม่ได้มีแนวโน้มที่อยากจะลดดอกเบี้ยมิหนำซ้ำคุณเมสเตอร์ยังกล่าวด้วยนะครับว่า หลักๆสำคัญของเราเนี่ยในคืนที่ผ่านมาไม่ใช่ในคืนที่ผ่านมาครับในภาพรวมในตอนนี้มันคือการดึงเงินเฟ้อลงนะครับเรื่องอื่นเนี่ยยังไม่ต้องคิดคำว่าเรื่องอื่นเนี่ยผมคิดว่าน่าจะหมายถึงเรื่องราวเกี่ยวกับการลดดอกเบี้ยเดี๋ยวดูก่อนนะครับอ้างอิงตามข่าวของ Forex Life นะที่มีการรายงานมาเมื่อคืนใช่คุณเมสเตอร์หรือเปล่าหรือว่าคุณดาลี่เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะเนี่ยครับคุณแคชคารีที่ผมรายงานไปนะจากเว็บไซต์ของ Forex Life เขาก็บอกว่า sees นะครับ possibility of only one Fed rate cut this year หมายความว่าความเป็นไปได้เนี่ยความน่าจะเป็นเนี่ยนะครับน่าจะคัดหรือว่าปรับลดดอกเบี้ยแค่ประมาณครั้งเดียวเนี่ยแหละคุณครับนี่แล้วเดี๋ยวไล่ลงมานิดหนึ่งนะครับเมื่อคืนนี้เฟดพูดกันหลายคนนะมีคุณแคชคารีมีใครอีกเดี๋ยวขอดูตรวจสอบให้แน่ใจก่อนนะครับจะได้ไม่ต้องระแวงกันตอน 4-5 ทุ่ม พูดแมรี่ดาลี่คนเดียวกันไหมไหนดูซิ อ้าวคนละคนกันแหม่ผมละจำผิดครับแต่ว่าลักษณะคล้ายๆกันนะครับเมื่อคืนเนี่ยคือคุณแมรี่ดาลี่วันนี้คือคุณโลเลต้าเมสเตอร์ครับนักทุนครับผมแต่เดี๋ยวรอดูครับก็คือเมื่อคืนเนี่ยเฟดอีก2ท่านเนี่ยยังไม่ค่อยสนับสนุนในเรื่องของการลดดอกเบี้ยมากมายเท่าไหร่ นี่คือการสรุปนะครับข่าวในตารางนะฮะที่เดี๋ยวนักทุนจะต้องเจอกันในคืนนี้พี่ๆนักทุนเข้าใจตรงกันไหมถ้าเกิดว่าใครเข้าใจตรงกันนะครับผมรบกวนขอเลข3คนละ1ตัวแล้วฝากช่วยกันกดไลค์ช่วยกันกดแชร์หน่อยนะครับขอบพระคุณมากเลยครับผม สนับสนุนโดย XM ตอนนี้มีบัญชีแบบ swap ฟรีค่า spread ถูกนะครับนักลงทุนซึ่งก็คือบัญชีแบบ ultra low และที่สำคัญบัญชี Standard ทั่วไปยังสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง 1,500 US ดอลลาร์เลยทีเดียวใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะครับ XM นั้นยังเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของการศึกษาด้วย ซึ่งก็จะมี Live Education ให้นักลงทุนได้ทำการศึกษาตั้งแต่ในช่วงเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับรายละเอียดแล้วก็คลาสเรียนออนไลน์จะอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ XM ด้วยเช่นเดียวกัน ยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกคนเลยนะ ใครก็ตามที่เป็นลูกค้าของ XM อยู่ เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ Interstellar Group นะครับผมมี PROMOTION ใหม่ประจำปี 2024 ซึ่งเรียกได้เลยว่าเป็นโปรยาวจนถึงสิ้นปีนี้เลยนะครับ กับเงื่อนไขง่ายๆเทรดให้ครบ lot size ตามที่ทางโบรกเกอร์กำหนดไว้ แลกเลยไม่ต้องรอลุ้นนะครับนักลงทุนครับรางวัลสูงสุด 9,999 ล็อตแลก BYD Dolphin นะครับผมซึ่งเป็นรถไฟฟ้าที่กำลังมาแรงมากก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะมีผู้โชคดีในปีนี้นะครับ Pepperstone ตอนนี้มีแคมเปญและโบนัสให้สำหรับ IB ที่เคยทำกับโบรกอื่นและย้ายมาอยู่กับ Pepperstone นะครับ โดยมีโบนัสให้สูงสุดถึง 10,000 US ดอลลาร์เลยทีเดียว โดยจะมีข้อกำหนดด้วยกัน 3 อย่างก็คือ 1. ลูกค้า IB จะต้องทำการฝากเงินขั้นต่ำ 100 US ดอลลาร์ 2. ลูกค้า IB นั้นจะต้องทำการเทรดขั้นต่ำ 5 lot size หรือ Community 10 lot size ขึ้นไปนะครับข้อที่ 3 เราจะทำการจ่าย rebate ให้ต่อการเทรดของลูกค้า First Time เริ่มต้นที่ 50 US ดอลลาร์ เมื่อลูกค้า IB มีคุณสมบัติตรงตามข้อกำหนดทั้งการฝากเงินและการเทรดกับทาง Pepperstone แล้ว ทางโบรกเองนั้นจะทำการจ่ายเงินเข้าบัญชี rebate ของนักลงทุน ภายในวันที่ 31 มีนาคมนี้ ถ้าใครสนใจนะครับ ลิงก์การเปิดบัญชีอยู่บริเวณแถวๆตรงคอมเมนต์แล้วก็เรียนเชิญทุกคนนะครับ Pepperstone กับ PROMOTION ต้อนรับตรุษจีนนะครับ เพียงแค่นักลงทุนทำตามเงื่อนไขที่โบรกเกอร์กำหนด จะมีโอกาสได้รับโบนัสสูงสุดถึง 2,888 US ดอลลาร์เลยทีเดียว รายละเอียดอยู่ตรงแคปชั่นแล้วนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะ